สวัสดีกันด้วยนะครับอ่าวันนี้ผมจะมารีวิวมอไซตามะนะครับอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ผมขอออกจากบ้านก่อน ทางประตูตรงนี้อ้ออยู่นี่นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวมอไซตามะนะครับอ่า นี่ครับ ผมโหลดมอดอย่างอื่นไปแล้วครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนนะอ่า เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีทางนี้ด้วย โหลดมอดไซตามะทำยังไงนะนี่ พวกชุดนะ แล้วก็พวกชุดของไซตามะนะ นี่หมัดเดียวจอดนะครับ เดี๋ยวให้นี่ใส่ชุดเลยใส่ชุด ชึบชึบนะฮะ เนี่ยมอดไซตามะนะครับอืม เนี่ยไม่เชื่อลองเลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงอะผมขอปรับแบบมีชีวิตก่อนนะฮะ เนี่ย โอ้โอ้ยเนี่ยเลือดมันมันเยอะขึ้นนะฮะเลือด พอพอใช้นี้ตบครับ ตายครับ อืมจอดครับครั้งเดียวจอดนะฮะ ซอมบี้ก็ไม่เว้นนะครับ กระโดดสูงด้วยครับไม่มีวันตาย ครับครั้งนี้มัดเดียวจอดเนี่ย มา มาสอนวิธีโหลดกันเลยดีกว่าแบบนี้ มาสอนวิธีโหลดกันเลยดีกว่านะฮะ ตอนแรกๆครับ เข้ามาใน YouTube ครับ มาช anel ของคนนี้ครับ เอ้ยเดี๋ยวมาเขียนว่า มอดไซตามะนะครับ เดี๋ยวนะผมหาก่อนนะฮะ เขียนว่ามอดนะไซตามะนะฮะ ตะมะนะฮะแล้วก็เขียนว่าในโทรศัพท์นะมันจะมี นะครับแล้วก็เข้ามามันจะมาเป็นอย่างนี้นะฮะนะ มาเป็นอย่างนี้นะครับ ให้คุณเลื่อนลง เอ้ยเลื่อนขึ้นนะฮะแล้วก็กดเข้าไปอันแรกเลย นี่ครับ
มาเป็นกองทัพนะฮะ จะรู้เหรอจะรู้เหรอ มึงจะรู้เหรอ
นี่ครับ
ได้ได้เอา
แล้วให้คุณกดแท็บตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้นะ
แปลงร่าง
แล้วก็
มากูแปลงร่างซะแล้ว
อืมแล้วก็ดูดูดูครับดูไปนี่ครับตรงนี้ดาวน์โหลด
หมัดเดียว หมัดเดียวนะฮะ
นี่ครับดาวกดคุณก็กดดาวน์โหลดแล้ว ดาวน์โหลดเลยนะครับแล้วคุณจะได้เว็บนี้มาครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่ครับ มันเข้ามาครับ ขอไปด้วย มันเข้ามาในเว็บนี้ อี เอส นะ มาครับ แล้วก็เข้ามาเป็นในนี้นะ เข้ามาในนี้ครับ ตอนแรกๆมันจะไม่มีอันนี้นะ ตอนแรกๆลบให้ดูเลย
เอาจากก้อนคุณนาย
ไม่ครับ ขออนุญาตด้วยนะ แม่ผมเสียงดังนะครับ โอ้โห แล้วก็ได้เว็บ
กินไหมลูก
ไม่ ได้เว็บ ไม่
เคยกินไหม
ครับ มาก่อนนะ
เคยกินน้ำแข็งใสไหม
อืม วันพันแมน นี่ครับ วันพันแมนนะ นี่ครับ วันพันแมนนะ กดค้างครับ แล้วก็กด แตกไฟนะ แตกไฟ กด ปุ๊บ ได้มานะครับ วันพันแมน เฮ้ย ผิดอันนี่หว่า ขอโทษด้วยนะ ผมจำไม่ได้มันอยู่ไหน มาก่อนนะ
มาเอาถุงมา
เดี๋ยวผมจะมาบอกก่อนแป๊บนึงครับ ตอนตอนแรกๆคุณจะได้อันนี้มา เข้ามาในไฟครับ เข้าไปที่ดาวน์โหลดครับ นี่ก็เลื่อนลงมา มันจะมีเขียนว่าวันพันแมนนะ ที่คุณโหลดมานะ เนี่ยครับ วันพันแมนนะ ตรงนี้นะ เนี่ยวันพันแมนนะ กดเข้าไปครับ แล้วก็แยกครับ แล้วคุณจะได้ นี่ครับ วันพันแมนนะ
ไม่กินเหรอหมูกินหมู
นี่ครับ แล้วก็ได้
แข็งใสเหรอทำไม
นะ แล้วก็ได้ texture pack มานะ แล้วก็ให้คุณเขาเข้า เนี่ยเบลนะ แล้วก็เข้ามาเสร็จแล้วก็รอแป๊บนึงครับ เนี่ยครับ เข้ามานะครับ วิธีทำก็กดตรงนี้นะ ไอ้รูปกุญแจนะ เอ้ย รูป
จ่ายตังค์น้ำแข็ง
ไข่นะครับ แล้วก็เข้ามาใน texture pack ครับ
ห้าบาทไม่พอนะ
texture pack นะฮะ แล้วกดตรงนี้นะ
ไม่เอาเหรียญให้เขาหน่อยยี่สิบบาทเหรียญบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ แป๊บนึงนะครับผม นะ ก็ขออภัยด้วยนะ
แลกแล้วก็ให้เขาอีกห้าบาทใช่ไหม
ตอนแรกๆจะไม่มีอันนี้ครับไม่มีนะ
เขาให้เราห้าบาทใช่ไหม
แล้วก็คุณกดให้กดตรงนี้นะแล้วก็เลือกไปที่ดาวน์โหลดกับดาวน์โหลดตรงนี้นะ
เหรียญบาท ฮะ
ตรงนี้นะ แล้วกดเข้าไป
อันนี้ห้าบาทนะตังทอนค่าน้ำแข็งหักกับค่าน้ำแข็งใสแล้ว
เนี่ย เนี่ยแล้วก็กดเข้าไปแล้วกดตรงนี้
อันนี้ยี่สิบบาทเขาแลก
แล้วก็เนี่ย texture pack นะ นะ
เขาหักแล้วโอเคแล้วจบแล้ว
กดเข้าไปเนี่ยมาแล้วครับ แล้วก็ ออกจากหน้าเว็บนี้ครับ ถ้ามันหลุดก็ขออภัยด้วยนะ เนี่ยครับ ก็เข้าได้แล้วนะ เนี่ยครับมันหลุดนะ หลุดจากเซิร์ฟ มันเป็นรอแป๊บนึงนะ เอ้ยเข้าออก เออมาละ ไอ้คุณเข้าตรงนี้นะอ่ากดไปเลย แล้วให้คุณกดตรงนี้กดเข้าไปแล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้นะดาวน์โหลดเหมือนเดิม แล้วเข้าไปที่นี่ครับ วันพันแมนกดเข้าไปเนี่ยเอากดข้างล่างนะครับไม่ได้ข้างบนนะกดตรงนี้นะแล้วก็เข้าไปปุ๊บ มันจะมาแล้วนะครับ ให้คุณลองเข้าครับ นะให้คุณลองเข้าครับอืมปุ๊บนะ ปุ๊บอ่ามันมันจะมันจะเตือนเตือนอะไรของมันก็ไม่รู้นะแล้วให้คุณ กด ตรง ตอนแรกๆคุณคุณคุณไหนอยากได้เนี้ยอย่าคลิปหน้าผมจะมาสอนนะอันเนี้ยกดเข้าไปแล้วก็กดตรงที่ดาบนะฮะดาบก็เลื่อนลงข้างล่างครับ เลื่อนลงข้างล่างข้างล่างไปเรื่อยๆ นี่ครับมอดไซตามะนะใส่ชุดเนี่ย ชุดนะ เนี่ยชุดมันนะ พร้อมกับหมัดสองอันนะมันก็เป็นมอดไซตามะถ้าไม่รับผมต่อยตรงพื้นมีตรงนี้ก็ขออภัยด้วยนะ ผมไม่โหลดมอดไอ้สัตว์ประหลาดมาก็เลยเห็นเนี่ย นะผมนะ ครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ และอย่าลืมกด กดติดตามและกดแชร์กันด้วยและกดติด แล้วกดไลค์กันด้วยนะบ๊ายบายคนไหนอยากทำก็ไปทำได้เลยอุ้ยงานเข้าแล้ว
นี่เกบอลชาวคู่กัน